สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อ คุณมีดวงที่จะร่ำรวยมั่นคงขนาดไหนในชาติภพนี้นะคะ ในชาติภพนี้เรา มีดวงที่จะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งขนาดไหนขั้นเศรษฐีไหมนะคะ เรามาเช็คความร่ำรวยกันค่ะ ในชาติภพนี้นะคะ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ให้เลือกเพียงกองใดกองที่หนึ่งนะคะ คุณมีดวงที่จะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งขนาดไหน ในชาติภพนี้นะคะ ถ้า การสับไพ่ นานเกินไปสามารถเลื่อนเข้าไปสู่ช่วง ทำนายได้เลยนะคะ เพราะว่าการสับไพ่อยากให้ทุกท่านที่ดูคลิป เห็นว่าเรามีการสับไพ่จริงนะคะ แล้วเราต้องการสับไพ่ให้มันแตกให้มันละเอียดมากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่อยากสับแป๊บๆแล้วก็ดึงไพ่เลยนะคะ อยากสับให้มันละเอียดให้มัน แตกกันที่สุดชัดเจนที่สุดแยกออกจากกัน ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ใครไม่ชอบช่วงสับไพ่ไม่เป็นไรค่ะ เลื่อนเลื่อนไปช่วงเข้าช่วงทำนายได้เลยนะคะ คุณมีดวงที่จะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งขนาดไหนในชาติภพนี้นะคะ ค่ะ คุณมีดวง ที่จะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งขนาดไหนในชาติภพนี้นะคะ ใครมีดวงที่ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งขนาดไหนมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีไหมนะคะ เรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่หนึ่ง สอง สามเลยนะคะอ่ะเริ่มกันที่ไพ่ชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ชาวกองที่หนึ่งได้ไพ่ The Sun ใบแรก สิบเหรียญนะคะ ใบที่สอง Queen of Pentacles นะคะ ชาวกองที่หนึ่ง ถ้าใครเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ท่านมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งขนาดเป็นเศรษฐี <laughs> เป็นเศรษฐีเลยนะคะ ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งของท่านถึงขั้นเศรษฐีเลยนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง นะคะ ท่านจะหยิบจับจะทำอะไรก็ตาม มันมักจะประสบความสำเร็จ มันมักจะราบรื่น มันมักจะไปได้ด้วยดีนะคะ มันจะพุ่งแต่เข้าไปหาแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ท่านจะพบแต่แสงสว่างในการทำมาหากิน <laughs> ในการทำธุรกิจ ในการทำงานนะคะ ท่านจะทำอะไรก็ตาม มันจะสามารถทำให้ท่านกอบโกยเม็ดเงินจาก กอบโกยผลผลิตจากสิ่งที่ท่านทำอยู่ ได้ค่อนข้างมากมายเลยนะคะ มากมาย บั้นปลายชีวิตของท่านก็มีโอกาสสุขสบายมากนะคะ ท่านจะมาพร้อมกับ ความโชคดีทางด้าน การเงิน ความร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี <laughs> ถึงขั้นเศรษฐีนะคะ ความร่ำรวยของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันนะคะ ความร่ำรวยของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน สิ่งที่ท่านต้องตระหนัก คือ บุญกุศลที่ท่านท่านทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบัน ท่านเสวยกรรมดีเสวยบุญ มากน้อยขนาดไหนนะคะ จากบุญที่ท่านท่านได้ทำลงไปนะคะ บางคนทำบุญมากก็จริงนะคะ บางท่านทำบุญมากก็จริง แต่ บางคนก็ ผลกรรมก็เยอะเหมือนกัน มันก็จะมาบั่นทอนความร่ำรวยลดลงลงไป นะคะ มันก็จะมาบั่นทอนความร่ำรวยลดลงไปเรื่อยๆ ตามกรรมดีกรรมชั่วที่เราเคยทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบัน แต่ชาวกองที่หนึ่งนะคะ อยากบอกว่าท่านมีโอกาสที่จะร่ำรวยมั่งคั่งถึงขั้นเศรษฐีนะคะอันนี้ก็ไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ มีความสุข สุขสบายในบั้นปลายชีวิต มีโอกาสที่จะส่งต่อมรดก ให้รุ่นลูกรุ่นหลานด้วยซ้ำนะคะ ชาวกองที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อไป เราเปิดไพ่ชาวกองที่สองกันค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ ท่านมีโอกาสร่ำรวยมาก ร่ำรวยมั่นคง มั่งคั่ง มากขนาดไหนในชาติภพนี้นะคะ ชาวกองที่สองได้ไพ่ เก้าเหรียญ นะคะ ได้ไพ่ Three of Cups สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวกองที่สองความร่ำรวยของท่าน จะน้อยกว่าชาวกองที่หนึ่ง <laughs> นะคะความร่ำรวยของท่านจะน้อยกว่าชาวกองที่หนึ่งคือถ้าชาวกองที่หนึ่งอยู่ในระดับเศรษฐีท่านอยู่ในระดับร่ำรวย ร่ำรวยนะคะร่ำรวย ก็คือมีกินมีใช้นะคะสุขสบายนะคะไม่ ไม่ได้ลำบากลำบน อะไรมากนะคะแล้วก็ท่านสามารถทำงานทำธุรกิจทำอะไรเนี่ยมันก็จะกอบโกยเงินได้ค่อนข้างมากแต่ไม่ได้มากมายมหาศาลค่อนข้างมาก นะคะท่านจะไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ตามนะคะที่ท่านทำลงไป มันจะทำให้ท่านได้กอบโกยผลประโยชน์เม็ดเงินจากตรงนั้นค่อนข้างมาก นะคะทำกิจการการงานใดก็ตามก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะช้าหรือเร็วได้ไม่เท่ากันนะคะโอกาสประสบความสำเร็จของแต่ละบุคคล ช้าหรือเร็วได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ ท่านก็ชีวิตบั้นปลายชีวิตท่านก็สุขสบายเช่นกันไม่ได้ลำบากลำบนเรื่อง การเงินนะคะท่านมีกินมีใช้ อยากกินอะไรอยากทำอะไรอยากใช้ทำอะไรท่านก็สามารถใช้จ่ายได้สะดวกได้คล่องมือนะคะได้ลื่นไม่ได้ติดขัดไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องการเงินนะคะชาวกองที่ สองจะเป็นลักษณะค่อนข้างที่จะร่ำรวย ก็แจ้งไว้ว่าความร่ำรวยของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน กองที่หนึ่งถึงขั้นเศรษฐีความเป็นเศรษฐีของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันนะคะกองที่สอง อยู่ขั้นความร่ำรวยความร่ำรวยของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันดังนั้นจงหมั่นทำความดีทำกรรมดีนะคะเพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาของท่าน พบเจอแต่ ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะอันนี้สำหรับชาวกองที่สองนะคะ กองที่สองถึงขั้น รวย นะคะรวยชาวกองที่หนึ่งนี้ถึงขั้นเศรษฐีนะคะ มาค่ะเปิดชาวกองที่สาม ชาวกองที่สามได้ไพ่ เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญ ชาวกองที่สามนะคะ ท่าน ไม่ถึงกับ ร่ำรวยแต่ท่านมีกินมีใช้แบบสุขสบาย นะคะท่านมีกินมีใช้แบบสุขสบายนะคะก็คือชาวกองที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสถึงขั้นเศรษฐีชาวกองที่สองมีโอกาสร่ำรวยชาวกองที่สามสุขสบายไม่ได้ขัดสนนะคะท่านต้องทำมาหากินของท่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะแล้วอะไรแล้ว เม็ดเงินผลประโยชน์จากการลงทุนลงแรงที่ท่านทำลงไปมันจะงอกเงยมาให้ท่านเก็บกินเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะชาวกองที่สาม แล้วมันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตสี่ไม้เท้านะคะแสดงถึงความมั่นคงมีต้องทำไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตก็ถือว่าไม่ได้ติดขัดไม่ได้ขัดสนนะคะมีกินมีใช้สามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานทำกุศลช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นร่ำรวยนะคะถือว่ามีกินมีใช้แบบสุขสบายนะคะแบบสุขสบายนะคะชาตินี้ท่านไม่ได้แบบ ต้องดิ้นรนมากต้องเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านต่อไปเนี้ยชีวิตท่านจะ สุขสบายทำอะไรนิดหน่อยก็ได้เงินมาแต่อาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็ทำให้ชีวิตของท่าน สุขสบายนี่คือ ชาวกองที่ สามนะคะอ่ะความร่ำรวยนะคะความร่ำรวย อ่ะ อันดับหนึ่งเลยคือชาวกองที่หนึ่งถึงขั้นเศรษฐีนะคะมีโอกาสร่ำรวยมากถึงขั้นเศรษฐีมีโอกาสมรดกตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะ ชาวกองที่สองอยู่ในขั้นร่ำรวยอยู่ในขั้นรวยนะคะสุขสบายนะคะร่ำรวยนะคะชาวกองที่สามมีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสนไม่ต้องแบบดิ้นรนมากแต่ก็สุขสบายนะคะความร่ำรวยอันดับหนึ่งชาวกองที่หนึ่งร่ำรวยอันดับสองคือชาวกองที่สองร่ำรวยอันดับสามคือชาวกองที่สาม ชาวกองที่สามไม่อยากพูดว่าร่ำรวยแต่มีกินมีใช้แบบสุขสบายนะคะ ชีวิตคนเรา นะคะถ้า โอกาส โอกาสของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันโอกาสของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันดังนั้นจงหมั่นทำความดีทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอทำได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ต้องทำ ค่อยๆทำไปฝึกจิตใจฝึกการให้ทำบุญทำทานของเรา ฝึกการรักษาศีลของเราฝึกการบริจาคของเราทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆขัดเกลา ให้จิตใจเราสะอาดและบริสุทธิ์นะคะ แล้วสิ่งดีๆต่างๆมันจะพุ่งเข้ามาในชีวิตของท่านแบบง่ายดาย ท่านสามารถชาวกองที่สามที่สามก็สามารถพัฒนาความร่ำรวยไปถึงชาวกองที่สองและก็กองที่หนึ่งได้ แต่ถ้าชาวกองที่หนึ่งกองที่สอง มีกินมีใช้สุขสบายร่ำรวยท่าน ไม่ทำบุญต่อไม่สานบุญต่อท่านก็มีโอกาสกระโดดเข้าไปสู่ชาวกองที่หนึ่งเออชาวกองที่สามหรือต่ำกว่าชาวกองที่สามได้เหมือนกัน ชีวิตคนเราไม่แน่นอนดังนั้นอย่าประมาทหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำพยายามทำตอนก่อนนอนก็ได้ค่ะทำได้นิดๆหน่อยๆก็ทำไปดีกว่าไม่ทำแล้วถ้าท่าน มีกรรมเยอะท่านอาจจะต้องใช้เวลานานในการพลิกเปลี่ยนโชคชะตาของท่าน แต่ถ้าท่านทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลห้าทำเป็นประจำเสมอเสมอชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงเร็วนั่นถือว่าผลกรรมไม่ดีที่ท่านทำมันน้อยมันก็เลยทำให้ชีวิตของท่าน ได้รับผลบุญจากการที่ท่านทำไปค่อนข้างส่งผลเร็วนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ